กลื่อนกลาดอยู่ที่นั้นน่ะให้กลับคืนสู่เจ้าของเดิมของใครของมัน <coughs> เมื่อพระศาสดาจะทรงชี้บุพกรรมแม้ข้อนี้ของพกาพรหมนะครับจึงได้ตรัสพระคาถานี้ว่า ยังเอนิกูลสมึชนะตังขหีตัง อะโมจยีไคหกะนียะมานัง ตันเตปุรานังวัตสีลวัตตัง สุตตปพุทโธวะอนุสรามิ ท่านได้ช่วยฝูงชนใดที่ถูกโจรจับเป็นเฉลยนำมาให้รอดพ้นได้ที่ฝั่งแม่น้ำ เราตถาคตระลึกถึงพรตศีลและจรณะเก่าของท่านนั้นได้เหมือนนอนหลับฝันแล้วตื่นขึ้นนึกถึงฝันได้ฉะนั้น ในครั้งต่อมาอีกครับในคราวนั้นเนี่ย มีผู้คนกลุ่มหนึ่งก็คงจะมีงานเลี้ยงฉลองอะไรสักอย่างชาวบ้านแถบนั้นเนี่ยก็ได้สร้างเป็นเรือนแพหลังหนึ่งขึ้นเอาแพมาผูกติดๆกันแล้วก็แล่นลอยไปในแม่น้ำประดับตกแต่งเป็นหลังคาด้วยดอกไม้เนี่ยสนุกสนาน